สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ในคลิปนี้ครับ จะเป็นประเด็นดราม่าร้อนๆของชุด ยู สิบแปด ไทย หลังจากที่ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับ ได้มีการประกาศออกมา ก็คืออย่างนี้ฮะ ในวันนี้นะครับ ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้มีการประกาศรายชื่อรุ่น ยู สิบแปด ที่จะลงทำการแข่งขันนะครับ ในรายการ Princess Cup ซึ่งเขาเนี่ยคัดกันมาแล้วรอบนึง ทีนี้เนี่ยพอเข้าสู่รอบสองนะครับ มันจะมีรายชื่ออยู่ทั้งหมด สิบแปด คน และในวันนี้ครับ เขาได้ทำการประกาศชุด final ก็คือมันจะเหลือ สิบสอง คน ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ นักกีฬาที่มีส่วนสูงที่สุดในรุ่นนี้นะครับ ก็คือน้องณภัสสรพุ่มนิน จากโรงเรียนกีฬาอ่างทอง ที่มีส่วนสูง หนึ่ง เมตรกับอีก เก้าสิบสอง เซน ไม่หลุดไปอยู่ในรายชื่อ สิบสอง คนสุดท้าย อันนี้ประเด็นเรื่องแรกนะครับ อีกเรื่องนึงที่ทำให้กระแสเนี่ยมันร้อนแรงนะครับ ก็คือการที่น้องฐานิตาเอี่ยมละออ จากโรงเรียนเทศบาลสาม วัดชัยนาวาส ซึ่งมีส่วนสูงน้อยที่สุดในตำแหน่งหัวเสาของรุ่นนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เมตรกับอีก หกสิบเก้า เซน หลุดไปมีชื่อเป็น สิบสอง คนสุดท้ายแทน ทีนี้เนี่ยพอสองประเด็นนี้มันบวกกันนะครับ ทัวร์เนี่ยมันก็เลยไปลงที่เพจของสมาคม อ่ะ ทีนี้ฮะ เรามาทำความรู้จักกับน้องๆทั้ง สิบสอง คนสุดท้ายนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอีกเดี๋ยวไม่กี่วันเนี่ยเราก็จะได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์น้องๆกันแล้วนะฮะ จะได้เห็นหน้าค่าตากันด้วยว่าใครหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เริ่มกันที่ตำแหน่ง บี หลังนะครับ จะมีอยู่สองคน คนแรกก็คือน้องศศิการกันอยู่ จากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง มีส่วนสูง หนึ่ง เมตร แปดสิบเอ็ด เซน เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ปัจจุบันอยู่ทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง แล้วก็อยู่ อะคาเดมี่นะครับของสโมสรขอนแก่นสตาร์ วี ซี บีหลังคนต่อมาครับ น้องณัฐวรรณ พาดไทยสงฆ์ โรงเรียนกีฬาเทศบาลสอง วัดสว่างคงคา มีส่วนสูง หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบแปด เซน เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ปัจจุบันครับ อยู่ทีมโรงเรียนกีฬาเทศบาลสอง วัดสว่างคงคา ต่อมาครับ ตำแหน่งหัวเสา มีด้วยกันทั้งหมด สี่ คน คนแรกก็คือน้องวิสรุตาเสงนา จากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก สูง หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบแปด เซน เป็นคนอำนาจเจริญนะครับ ปัจจุบันครับ อยู่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก ตำแหน่งหัวเสาคนต่อมาครับ น้องอาทิตยาแก้วนอก จากโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ สูง หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบเก้า เซน เป็นคนโคราชนะครับ ปัจจุบันครับ อยู่โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ แล้วก็ชุดอะคาเดมี่ของทีมสุพรีมนะครับ หัวเสาคนต่อมาครับ น้องฐานิตาเอี่ยมละออ จากโรงเรียนเทศบาลสาม วัดชัยนาวาส ส่วนสูง หนึ่ง เมตร หกสิบเก้า เซน จังหวัดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่คิดว่าน้องเขาน่าจะเป็นคนสุพรรณ เพราะว่าปัจจุบันนะครับ น้องเขาอยู่ทีมโรงเรียนเทศบาลสาม วัดชัยนาวาส จังหวัดสุพรรณบุรี หัวเสาคนสุดท้ายครับ น้องสุภาวดีพันวิไลครับ จากโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ด บ้านหนองพังแค ส่วนสูงหนึ่งเมตรแปดสิบแปดเซนเป็นคนโคราชครับปัจจุบันนะฮะอยู่ทีมโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดบ้านหนองพังแคแล้วก็อยู่ชุดอะคาเดมี่ของสุพรีมรวมไปถึงชุดใหญ่ของสุพรีมด้วยนะครับต่อมาครับเป็นตำแหน่งเซตเตอร์อันนี้จะมีสองคนนะครับเซตเตอร์คนแรกครับน้องกนกวรรณเตียนสิงห์จากโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อส่วนสูงหนึ่งเมตรหกสิบเก้าเซน เป็นคนศรีสะเกษนะครับปัจจุบันครับอยู่ทีมโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อแล้วก็ชุดอะคาเดมี่ของสุพรีมด้วยเซตเตอร์คนต่อมาครับน้องกรกนกชาบำเหน็จจากโรงเรียนวังจันทร์วิทยาส่วนสูงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนจังหวัดเนี่ยผมไม่ทราบนะฮะแต่ว่าปัจจุบันนะครับน้องเขาอยู่ทีมโรงเรียนวังจันทร์วิทยาจังหวัดระยองก็เลยไม่แน่ใจว่าน้องกรกนกเนี่ยเป็นคนระยองหรือเปล่านะครับส่วนบอลสั้นนะครับหรือว่า middle block เนี่ยจะมีสามคนครับคนแรกครับน้องศศิธรเจตะโรงเรียนสมานคุณวิทยาส่วนสูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซน อ่าจังหวัดเนี่ยน่าจะเป็นคนสงขลานะครับปัจจุบันนะฮะอยู่ทีมโรงเรียนสมานคุณวิทยาจังหวัดสงขลา บอลสั้นคนที่สองครับน้องสัตสิวิมลจงจิตจากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมส่วนสูงหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซน จังหวัดนะฮะเดาว่าน่าจะสุโขทัยเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับน้องเขาเล่นให้กับทีมโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมบอลสั้นคนสุดท้ายครับน้องณัฐริกาวสารจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาส่วนสูงหนึ่งเมตรแปดสิบสองเซน เป็นคนนครพนมฮะปัจจุบันนี้เล่นให้กับทีมวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาแล้วก็อยู่อะคาเดมี่ของสุพรีมด้วยนะครับส่วนลิเบโร่นะฮะมีคนเดียวครับนั่นก็คือน้องปาริตาเหลี่ยมทองลางจากโรงเรียนสุรนารีวิทยาส่วนสูงหนึ่งเมตรหกสิบสี่เซนจังหวัดเนี่ยไม่ทราบ <laughs> แต่เดาว่าน่าจะโคราชหรือเปล่านะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะฮะน้องเขาเล่นให้กับทีมโรงเรียนสุรนารีวิทยาจากนครราชสีมานั่นเองอ่ะทีนี้ฮะเราทำความรู้จักกับทั้งสิบสองคนไปแล้วผมจะพาไปทำความรู้จักกับน้องณภัสสรพุ่มนินนะครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งเมตรเก้าสิบสองเซนไปรู้จักน้องเขาสิว่าสรุปแล้วน้องเขาเก่งหรือไม่เก่งหรือว่ามีดีแค่ส่วนสูงนะครับ สำหรับน้องปายณภัสสรพุ่มนินเนี่ยถูกจับตามองในวงการวอลเลย์บอลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพราะด้วยส่วนสูงของน้องที่มีความสูงแบบสูงมากนะครับจนได้ฉายาว่าจูถิงเมืองไทย แล้วน้องเนี่ยยิ่งถูกจับตามองมากขึ้นนะครับหลังติดทีมชุดใหญ่ของสโมสรขอนแก่นสตาร์บีซีด้วยอายุเพียงสิบสี่ปีซึ่งน้องเขาติดทีมขอนแก่นสตาร์บีซีนะครับในวอลเลย์บอลไทยลีกฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ส่วนในรุ่นเยาวชนนะครับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว น้องเขาได้พาทีมโรงเรียนกีฬาอ่างทองคว้าแชมป์เอสโคล่ารุ่น ยู สิบหก ชิงแชมป์ภาคกลางนะครับและตัวน้องเนี่ยก็คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นั้นด้วย อันนี้เป็นผลงานคร่าวๆนะครับ สรุปรวมๆก็คือนอกจากน้องเขาจะมีส่วนสูงที่น่าสนใจนะครับ จริงๆแล้วน้องก็ยังเป็นคนที่มีฝีมือระดับหนึ่ง ทีนี้นะฮะพอน้องไม่ติดอยู่ในรายชื่อ สิบสอง คนสุดท้ายเนี่ย มันก็เลยมีทัวร์ไปลงที่เพจของสมาคมนะครับอ่ะทีนี้เราลองไปดูคอมเมนต์บางส่วนกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นกันยังไง เริ่มที่คอมเมนต์แรกครับ เมื่อวานดูวอลเลย์บอลยังคุยกับพ่อกับแม่อยู่เลยว่า ยู สิบแปด ปีนี้เห็นมีหัวเสา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวก ในอนาคตคงได้เห็นทีมชาติไทยสูงๆเหมือนจีน มาวันนี้กลับไปดัน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ปล่อย หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวก อยากถามว่างบประมาณที่เอาไปใช้ในโครงการเด็กยักษ์ มันจะมีประโยชน์อะไร งงกับวิสัยทัศน์สมาคมมาก แฮชแท็ก เหนื่อยใจ คอมเมนต์ต่อมาครับ เด็กสูงๆ เอาไปฝึกหนักเพื่อจะได้สู้กับยุโรป ถ้าเป็นแบบนี้ทีมโค้ชนายกสมาคม คือพลาดมากๆ ไม่ดันเด็ก หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวก จะปล่อยให้อายุเยอะ มีของดีแต่ไม่ปั้น แล้วยังจะปล่อยน้อง ระวังน้องๆเขาท้อไม่เล่นแล้วนะ คิดยังไงกันเนี่ย ตัวอย่างก็มีให้เห็น น้องเบส หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวก ที่หันไปเล่นชายหาดตอนนี้ เขาเป็นยังไง เขาไม่ง้อในร่ม เขาฝึกฝนกันได้ วอลเลย์บอลความสูง คือได้เปรียบมาก แย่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  คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีแรกว่าจะไปดูน้องปาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ละ แต่ไม่มีชื่อติด ก็ไม่รู้เหตุผลหรอก แต่ว่าจะไม่ดูไม่เชียร์ละ งง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ไม่เอา เอา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คือเลิศอะ คอมเมนต์ต่อมา ตอนแพ้อ้างเข้าสูงงั้นงี้ แต่พอมาดูรุ่นเยาวชน เด็กสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ไม่เอา เอาเด็กสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มา คิดอะไรอยู่ ชาติไหนจะพัฒนาต่อยอดได้ พอมีคนสูงมาให้ เอาทิ้ง ต่างชาติคนสูงก็เก้งก้างตอนเด็ก แต่เขามีปัญญาปั้นให้เก่งได้ หรือไม่มีปัญญาทำให้เด็กเก่ง เลยต้องใช้ความสามารถเด็กเอาตัวรอดไปก่อน ตอนแพ้จะได้อ้างว่าแพ้เพราะเขาสูงกว่า คอมเมนต์ต่อมา ปลายสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่ติด แทนที่มาหาประสบการณ์ ดันเตี้ยๆมาก็เหมือนเดิม เก่งแค่ตอนนี้ โตไปมันต่อยอดไม่ได้ แล้วก็มาให้สัมภาษณ์ว่าเราแพ้เพราะความสูงเหมือนโค้ชคนปัจจุบัน เขาถามเรื่องบล็อก ก็บอกแค่ว่าก็ต้องพยายามเพราะเขาสูงกว่า อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากเพจสมาคมวอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังโดนทัวร์ลง ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมน้องปายถึงไม่ติด แล้วน้องฐานิตามาติด อันนี้ผมก็เดาไม่ถูกครับ เพราะเหตุผลจริงๆเนี่ยอยู่ที่ทีมงานสตาฟโค้ชไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไร หรือว่าเขาคิดอะไรนะครับ ต้องให้ทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยออกมาบอกเอง ส่วนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการ Princess Cup นะฮะรุ่น ยู สิบแปด ชิงแชมป์อาเซียน ที่เรากำลังจะได้ร่วมรุ้นร่วมเชียร์นี้นะครับ จะแข่งกันในวันที่ แปดถึงสิบสาม มิถุนายนนี้ ณ ศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐม ใครว่างสามารถไปเชียร์ได้ที่สนามนะฮะ ส่วนใครไม่สะดวกอยากดูออนไลน์นะครับ ก็สามารถดูได้ฟรีครับ ผ่านทางช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า tva channel เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนโปรแกรมในรอบแรกครับ ในเรื่องของเวลาเนี่ยจำกันง่ายๆนะครับ ไทยเราแข่งเวลาเดิมทุกวัน นั่นก็คือ สิ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ หรือว่า ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะฮะ ตั้งปลุกเวลานี้เวลาเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะแข่งเวลาเดิมทุกวัน เริ่มกันที่วันแรกครับ แปด มิถุนายน เราจะเจอกับอินโดนีเซีย เก้า มิถุนายน เจอกับออสเตรเลีย สิบ มิถุนายน เจอกับฟิลิปปินส์ สิบเอ็ด มิถุนายน เจอกับสิงคโปร์ สิบสอง มิถุนายน เจอกับมาเลเซีย แข่งติดกัน ห้า วันเลยนะครับ แปดถึงสิบสอง ห้าโมงเย็น เอ้ย ห้าโมงครึ่งตอนเย็นของทุกวัน อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการตัดตัวผู้เล่นนะฮะ ที่เป็นกระแสดราม่าอยู่ตอนนี้ ก็สามารถพิมพ์แลกเปลี่ยนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปฮะ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บ๊ายครับ